พี่หนูริ่งนะครับ สมบัติบุญงามอนงค์อยู่กับเรานะครับ ผมสวัสดีครับพี่หนูริ่งครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมวรพงศ์รับหน้าที่ดำเนินรายการวันนี้นะครับแทนพี่ศรีวิไลนะครับ
ครับผมคุณวรพงศ์ครับ
ครับยินดีที่ได้คุยกันครับอัปเดตนิดนึงทางมูลนิธิตอนนี้เปิดรับสมัครอะไรยังไงบ้างครับ แล้วก็หลายๆคนก็ฟังอยู่อยากจะมาสมทบด้วยครับพี่เชิญนะฮะ
โอเคก็คือสถานการณ์ตอนนี้เราเข้าสู่เฟสฟื้นฟูแล้วนะครับเต็มรูปแบบแล้ว นะครับที่เราตามข่าวคือน้ำเนี่ยจบละการกู้ภัยอะไรนี้ไม่มีแล้วนะครับ
ครับ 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 อืมอืม
สถานการณ์ตอนนี้คือต้องทำให้ชุมชน สามารถกลับมามีชีวิตเหมือนเดิมได้โดยเริ่มต้นจากการจัดการพวก การทำความสะอาด นะครับนี่เป็นส่วนของประชาชนนะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีทีมอาสาล้างบ้าน
ครับ
นะครับอยู่ที่หน้างาน
อ๋อ
แล้วนอกแต่ว่าเนื่องจากว่ามันยังเพิ่งน้ำลดนะครับดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีครัวกลางครัวกลางเนี่ยจะต้องอยู่ไปอีกระยะหนึ่งเนื่องจากว่า
อ่า
ประชาชนเนี่ยยังกลับเข้าบ้านไม่ได้แล้วก็ไม่สะดวกที่จะทำอาหารหุงหาอาหารเอง นะครับดังนั้นเนี่ย ครัวกลางเนี่ยยังคงอยู่ นะครับ ทีนี้เนี่ยอาสาล้างบ้านเนี่ยก็จะเข้าไปช่วยในเรื่องการจัดการล้างบ้านในกลุ่ม คนเปราะบางเป็นหลักก่อน นะครับเนื่องจากว่ากลุ่มคนเปราะบางเนี่ยเขาอาจจะมีข้อจำกัดเช่นเป็นผู้สูงอายุคนป่วยเป็นอะไรเงี้ยมีเด็กมีอะไรแล้วก็ไม่มีกำลังเพียงพอจริงๆบ้านไหนก็ไม่มีกำลังเพียงพอมันเหนื่อยทั้งนั้นแหละงานเนี้ยนะเพียงแต่ว่าเราอาจจะจำเป็นจะต้องเริ่มจากคนกลุ่มนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว
ครับ อืม ครับครับ อืมอืม
ทีมอาสาล้างบ้านเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เริ่มแล้วนะครับอันที่สองเนี่ยเราได้เตรียมอุปกรณ์สำหรับการ
ครับ ครับ
ยืมสำหรับการทำความสะอาด
อืม
เช่นตอนนี้จะทำความสะอาดแต่ว่ามันไม่มีไฟฟ้า นะครับดังนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่
ก็เราก็อาจจะ มีอุปกรณ์ให้เช่นมีกระสอบ นะครับสำหรับใส่ขยะนะครับมีเครื่องมีปั๊มน้ำแรงดันสูง
อืม
ที่แบบใช้น้ำมันนะครับไม่ได้ใช้ไฟฟ้า
ครับ อืม
นะครับ
อืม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 
แล้วก็มีอุปกรณ์ให้ยืมสำหรับการทำความสะอาดพอใช้เสร็จแล้วก็หมุนให้คนอื่นมายืมใช้ต่อได้อันนี้เป็นคนทั่วไปใช้ได้เลยนะหมายว่าบ้านไหนอยากจะยืมก็ยืมได้นะครับกำลัง
อ๋อครับ
ส่วนของส่วนหนึ่งอยู่หน้างานแล้วนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งกำลังจัดส่ง
ครับ
ขึ้นไปที่ลงไปที่หาดใหญ่นะครับ
ครับ
หน้างานหาดใหญ่ก็จะประมาณนี้อาจจะมีเรื่องอื่นนิดหน่อยเช่นสนับสนุนบัตรน้ำมันให้กับพวก เลสคิวหรือพวกรถอาสาสมัครที่เอารถตักรถดัมมาช่วยแล้วก็ต้องการสนับสนุน ค่าน้ำมันนิดหน่อยแล้วก็ให้เป็นบัตรน้ำมันแทนนะครับแล้วก็ให้เขาไปแลกกันนะครับอันนี้เป็นส่วนหน้าคือสนับสนุนมันให้เคลื่อนย้ายให้ดำเนินการได้นะครับ
ครับ ครับ
ฝั่งหลังบ้านเนี่ยก็คือฝั่งที่อยู่ในกรุงเทพ
โทษนะพี่หนูหลิ่งแป๊บหนึ่งฝั่งหน้าบ้านตอนนี้ที่ทั้งหมดที่พูดนี่คืออยู่ในพื้นที่หมดแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องหมดแล้วมีบัตรน้ำมันอยู่
โอเค
320,000 บาท นะครับอยู่ที่นั่นแล้วก็เราแจกพวก
อืม
Rescue หรือหน่วยงานที่เป็นเอกชน
อ๋อ
<laughs> พวกอาสาสมัครนะ
อุปกรณ์ทั้งหมดนี่อยู่หน้างานหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นบัตรน้ำมันไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟไม่ว่าจะเป็นอะไรนี่อยู่หน้างานหมด
อุปกรณ์ใช่ถูกต้อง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 แต่ว่า
โอเคโอเค เชิญต่อเลยครับ
มันกำลังเริ่ม set up เรื่องระบบการฟื้นฟูนะจริงๆในพื้นที่เราต้องการอาสาสมัครจำนวนมากผมเรียนเลยว่าต้องระดมอาสาสมัครเรากำลัง
ครับครับ
บริหารจัดการอาสาสมัครที่อยู่ในพื้นที่เป็นหลัก ก่อนนะครับ อันที่สองเนี่ยหรือเราจะจัดส่งอาสาสมัครจากกรุงเทพไปที่หาดใหญ่นะครับโดยความสนับสนุนของไทยแอร์เอเชีย
ครับ อืม
นะครับบริจาคตั๋วเครื่องบินฟรี
อ๋อบินเลยอ่ะบินไปเลยเหรอฮะ
บินไปครับบินไปปีที่แล้วที่เราไปล้างบ้านแม่สายเขาก็ให้ตั๋วเครื่องบินสำหรับอาสาสมัครบินไปล้างบ้านครับ
โอ้คือตอนนี้หมายความว่าสนามบินอะไรการเดินทางจากสนามบินไปหรือขึ้นลงอะไรนี่โอเคแล้วเดินทางได้ปกติ
ได้ปกติแล้วครับได้จริงได้ครับจริงๆสนามบินใช้งานได้ปกติเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้น้ำมันล้อมข้างนอกครับ มันลงสนามบินมันไปต่อไม่ได้ฮะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเคอ่ะ
ตอนนี้ใช้ได้แล้วเดี๋ยวทางมูลนิธิกับ AIC จะประกาศเรื่องอาสาสมัครล้างบ้านนะครับแล้วก็ใครสนใจก็แต่มีเงื่อนไขหน่อยนะครับไม่ใช่ คืออาจจะต้องอยู่หลายวันหน่อยคือต้องพร้อมอาจจะ
เดี๋ยวจะมากันเป็นร้อยเป็นพันคนนี่ไปไม่ไหวนะพี่
ไม่ไหวอาจจะ ได้ระดับเรามีตั๋วระดับหนึ่งมันคงไม่ได้เหมาลำไปนะ อยากจะเหมาลำแต่ว่าไม่มีปัญญาเหมาลำก็เดี๋ยว
อ่าอ่า อ่า
ได้บัตรจำนวนหนึ่งเอาเป็นว่าเราได้บัตรจำนวนหนึ่งแล้วกันนะครับพอสมควร
อ่า ครับ
นะครับเดี๋ยวอันนั้นรอประกาศนะครับ
แล้วมีข้อกำหนดยังไงฮะมีกติกาไงฮะข้อจำกัดมีไหม
กติกาคือ ก็ต้องร่างกายแข็งแรง <laughs> ร่างกายแข็งแรงใจได้แข็งแรงร่างกายแข็งแรง
อ่าอ่า
เพราะงานหนักนะจริง
คือไปอย่าเป็นภาระเอางี้แล้วกัน
ถูกต้องแล้วก็ทำงานเต็มที่คิดว่าตัวเองทำงานได้เต็มที่ นะครับ อันที่สองก็ต้องอ
คิดว่าลงไปนี่ต้องอยู่สักกี่วันพี่
ยู่มีระยะเวลาไม่ใช่อยู่กันวันสองวันกลับเนี่ยไม่ได้ไม่คุ้มค่าตั๋ว
กี่วัน คิดว่าสักกี่วันประมาณ
คิดว่าประมาณ7 วัน
อย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์
ใช่
อ่า
ขอ7 วัน เหมือนกับตอนที่เราไปเชียงรายเราขอ7 วัน
สุขภาพร่างกายแข็งแรงพร้อมช่วยเหลือเต็มที่ทั้งกายทั้งใจสองคือคุณต้องอยู่ได้อย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์นะอ่า
ใช่แล้วก็กินอยู่ง่ายนะ <laughs> กินอยู่ง่ายงานแบบนี้
เออเออ
งานแบบนี้มันต้องกินอยู่ง่ายมันไม่มีห้องหับอะไรที่มัน กินอยู่ง่ายเอาไปว่ากินอยู่ง่ายกินอ
กินอยู่ง่ายแล้วก็บางทีอาจจะได้อาบน้ำหรือไม่อาบน้ำนี่คุณต้องอยู่ได้ด้วยนะถูกไหม
ยู่เหมือนพวกเราอ่ะเหมือนทีมเจ้าหน้าที่กระจกเงาทั้งหมด คงมีน้ำไม่อาบครับน้ำคงมีให้อาบครับ
โอเค
ครับน้ำคงมีอาบ
ผมพยายามผมพยายามพูดให้ผมพยายามพูดให้แบบว่าดูไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะคุณต้องอดทนอ่ะพูดตรงๆถูกไหม
โอเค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  โอเคฮะแต่ว่าความสะอาดสำคัญครับ
เออเพราะ ใช่แล้วพี่เปิดรับยังอาสาสมัครยังเหรอครับ
อย่างนะเราจะเริ่มจาก ใช้โควต้านี้จากคนภายในของกระจกเงาก่อนกับเครือข่ายในกระจกเงาก่อน
โอเคจะได้ทราบจะได้ทราบโอเค
เดี๋ยวแต่แป๊บเดียวเต็มนะรับประกัน
อ่า
ทีนี้
เชื่อ
หลังบ้านอันนี้หลังบ้านต้องการแล้วฮะ
ผมเชื่อ
หลังบ้านนี้เรื่องใหญ่นะ คนส่วนใหญ่สนใจพอพูดถึงอาสาสมัครนึกถึงว่าจะต้องไป ลงไปในพื้นที่ 100% ใช่ไหมครับแต่ความจริง
ครับ ครับ
งานหลังบ้านนี่ก็โหดมากนะผมบอกไว้ก่อนนะ ตอนน้ำท่วมหาดใหญ่ไอ้ตอนน้ำท่วมแม่สายอ่ะพวกที่อยู่หน้างานที่ว่าโหดแล้วอ่ะ
ทำอะไรบอกมาเลยพี่บอกมาเลย ครับ
เรากลับมาดูคนที่อยู่กองหลังนี่ หนักมากเรา
อืม
ปีที่แล้วเนี่ยเราใช้อาสาสมัคร200คนต่อวัน สำหรับการจัดการของบริจาคน้ำท่วม
อ๋อครับ
นี่เฉพาะมูลนิธิกระจกเงามูลนิธิเดียวนะไม่รวมพวกสภากาชาดหรือที่อื่นที่
อืม
เขาใช้คนแบบหลักมหาศาลเลย
ครับครับ
ดังนั้นเนี่ยเราตอนนี้เราต้องการอาสาสมัครที่เราเรียกว่าอาสาจัดเต็ม มา
อืมอืม
ประจำการอยู่ที่มูลนิธิกระจกเงาประมาณวันละ50คน100คน
อันนี้มาได้เลยใช่ไหมอันนี้เปิดได้เลยมาได้เลย
มาได้เลยใช่ สมัครส่งข้อความมานิดนึงมาติดต่อมาที่เพจกระจกเงาก่อนนะ แล้วจริงๆเราอยากได้ประเภทเป็นองค์กร
อ่า
หมายความว่ามีบริษัทใช่ไหมครับที่เขามี
อ๋อ
CSR หรือมีแบบ Volunteer Day อะไรเงี้ยผมอยากจะเรียนว่าเนี่ยมันเป็นเวลาที่ดีมากๆเลย
อ่าอ่าอ่า
นะครับมาเป็น Volunteer Day ประเภทแบบส่งคนมา10 คน20 คน30มาเป็นทีมมาเป็นองค์กร
อ๋อ ครับ คือมาเป็นองค์กรเช่นบริษัท A บริษัท B เนี่ยเอาคนบริษัทคุณมาเลยมาทีหนึ่ง10 คน20 คนไม่ใช่มาทีละคนมันจะลำบากจัดการใช่ไหม
ใช่ ใช่เพราะว่าถ้าคุณมาคนหนึ่งเราก็ต้องดิวหนึ่งคนใช่ไหมแต่ถ้าคุณมา 10 คนเราดิวหนึ่ง
เออจริง
ทีมหนึ่งอ่ะ มันจัดการง่าย
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แต่ว่าปัจเจกก็มาได้นะปัจเจกก็มาได้ไม่ได้ติดขัดนะแต่ว่าผมเพียงแต่ชี้ช่องว่าจริงๆนี่เป็นโอกาสที่ดีของอาสาสมัคร
อืม ครับ อืม
องค์กร
ผมว่าอย่างนี้นะพี่หนูลิงนะผมแนะนำเพิ่มเติมนะคือคุณจะเป็นปัจเจกเนี่ยแต่ว่าคุณรวมกลุ่มเพื่อนคุณสัก10
ครับ ครับ
คน20 คนสิมันจะได้คุยกับคนคนเดียวอ่ะอย่างที่พี่บอกถูกไหม
มาแต่ไม่เหงาใช่ไหม
เออคุณมาคนเดียวคุณมาทำไมอ่ะคุณมาคนเดียวมันคุณมาคนเดียวมันไม่ได้หรอกคุณต้องมา10
แล้วก็มาเป็นกลุ่มก้อนเห็นด้วย
คน20 คนอ่ะ
ครับ
จัดมาเป็นกลุ่มแล้วก็ดีลตรงไปที่มูลนิธิผ่านเพจแล้วบอกอ่ะเนี่ยในนามของอ่ะสมมติผมชื่อวรพงษ์อ่ะผมวรพงษ์มากับเพื่อน20 คนครับอะไรเงี้ยมันจะได้ดีลง่ายถูกไหมพี่
ใช่ใช่ใช่สัก5 คน3 คนก็5
เออ
คนก็ได้นะครับไม่ต้อง20คน
อืม
มันจะตามเพื่อนยากหน่อยนึง
เออ แล้วอ่ะมูลนิธิอยู่ไหนอ่ะอยู่ที่ไหนไกลไหมโทษที
อยู่วิภาวดี62ครับ
ก็ ใครดีลเสร็จเรียบร้อยก็ขับรถมาหาเลยเลย
พยายามอย่าขับรถมา <laughs> ไม่มีที่จอด
โอเคมายังไงก็ได้ไม่มีที่จอดรถอ่ะคุณจอดหาที่จอดเอาเองเออ
ก็ไปหาจอดได้ไปจอดที่อื่นแล้วเดินมา ครับ
วิภาวดี62เข้าซอยนะ62นะพี่นะ
ครับครับผม search ใน Google Map ครับเจอเลยครับมูลนิธิกระจกเงา
โอเคไม่ยากอ่ะ
เข้าซอยเล็กน้อยครับเข้าซอยมาประมาณสัก 700 เมตรครับ
โอเคอ่ะอันนี้ backup แล้วไอ
ครับ ครับ
อาสาล้างบ้านอ่ะขออีกเรื่องนึงมีเวลาเหลือประมาณ3 นาทีพี่
โอเคได้ ก็อาสาล้างบ้านเนี่ยหลักๆเลยจริงๆอันนี้ไม่ได้คุยนะแต่ว่าเรื่องการล้างบ้านน้ำท่วมเนี่ยกระจกเงาเนี่ยเราถือว่าเราเชี่ยวชาญนะฮะเราล้างมาหลายแฟลตมากๆนะครับจะเรียกว่ามืออาชีพก็ได้แต่ว่าไม่ได้มีอาชีพล้างบ้านนะครับแต่ว่าเราเป็นมืออาชีพ
อืม โอ้มืออาชีพต้องบอกว่ามืออาชีพอืม โอเคเข้าใจ
ครับ
ครับครับยังไง
ก็เราก็จะจัดการทั้ง ช่วยตั้งแต่การเคลื่อนย้ายขยะทั้งหมดออกมาก่อนหลักการแรกนะวิธีการ
อืม อืมอืมอืม
ล้างบ้านที่ถูกต้องเนี่ย
น่าสนใจครับ
ต้องเอาของทั้งบ้านเนี่ย ออกมาข้างนอก
ครับ
และการออกมาเวลาหยิบของออกมาต้องแยกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเนี่ยทิ้งคือเห็นชัดเจนว่าไม่ต้องสงสัยว่าไอ้เนี่ยทิ้ง
ครับ
แต่ว่าอันไหนที่มันคลุมเครือว่าจะทิ้งหรือว่าจะเก็บไว้ล้างทำความสะอาดหรือไปซ่อมเนี่ยก็ต้องวางไว้อีกกองหนึ่ง
ครับ อืมอืม
นะครับแล้วให้เจ้าบ้านเนี่ย
อืม
ให้เจ้าของบ้านน่ะอยู่ตอนเราจัดการขยะเคลียร์ของนะไม่งั้น
ครับ
เวลาเราหยิบของบางอย่างไปทิ้งแล้วก็เจ้าของบ้านเขารู้สึกว่าผมยกตัวอย่างนะเช่นอัลบั้มรูปเนี่ย
เออเออ
มันเละตุ้มเป๊ะอ่ะมันเปื่อยไม่ใช่เปื่อยยังไงอ่ะเราก็คิดว่ามันเละแล้วใช่ไหม
ครับ
มันเก่ามันเละมันเราดูยังไงมันก็ไม่เห็นจะสวยไม่เห็นจะน่าเก็บเลยโยนทิ้งเจ้าของบ้านไม่ได้นะครับ
อืม ครับ อืม
อันนี้ผมเล่าเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดหน่อย
เออมีค่ามีค่าทางจิตใจอะไรของเขาก็ว่าไปอย่างนี้ใช่ไหม
เนี่ย ใช่ ใช่ใช่แล้วเวลาขนย้ายเนี่ยอะไรที่มันเป็นกระจกเนี่ยต้องระวังนะ
โอเค
มันร่วง
เออมันจะบาดมันอันตรายครับ
ใช่มันร่วงแน่นอน
โอเค
ไอ้กระจกทั้งหลายที่เป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยมันร่วงเพราะว่า
อ่ะ
body ของมันจะหลุดแล้วเพราะมันแช่น้ำนาน
เอา อันดับแรกเอาของทั้งหมดในบ้านออกมาก่อนแล้วแยกของทิ้งกับของใช้ได้โอเคแล้วไงต่อ
ใช่ถูกต้องแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยการของที่ทิ้งเนี่ยควรใส่กระสอบ
อื
คือเก็บใส่กระสอบแต่ต้นเลย
มอืมอืมอืม ครับครับครับ
และ ไอ้พวกไม้พวกเฟอร์นิเจอร์ที่มันชิ้นใหญ่ๆเนี่ยพยายามหักให้มันเล็กลง
ครับ
ให้มันกินพื้นที่ให้น้อย
อืมอืม
เพราะว่าเวลามันโยน
แล้วไงต่อพี่เล่าน้ำเข้าไปฉีดเลยเหรอ
ยังไม่ฉีดเอาพอเราย้ายออกมาก่อนใช่ไหมบ้านก็จะโล่งถูกไหมครับ
ครับ
พอบ้านโล่งปุ๊บเนี่ยก็สับคัทเอาท์ไปตรวจคัทเอาท์ให้เรียบร้อย
ถูกครับ
สับคัทเอา
เอาไฟตัดไฟให้หมดเรียบร้อยก่อนเออ
ท์ให้หมดแล้วก็เอาเครื่องวัดไฟอ่ะไปวัดดูว่ามีไฟออกมาไหม
ครับครับโอเค
นะครับอ่ะโอเคเราพอเรารู้ว่าไฟฟ้าไม่มีปุ๊บอ่ะ
ครับ ครับ
เราก็ต้องเตรียมสำรองน้ำไว้ แต่ว่านี่จะเป็นปัญหานะเพราะว่าจริงๆ ประปามันยังล่มอยู่
ไม่ได้มั้งอืมอืมอืม
ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องมีรถน้ำประสานต้องมีรถน้ำเนี่ยเอารถน้ำเนี่ยเอามาสเปรย์ใส่ลงไปในถังเก็บน้ำดำๆเราก็หาถังเก็บน้ำดำๆ
ครับ ครับ ผมเหลือเวลาให้พี่แค่30 วิใครอยากเป็นอาสาล้างบ้านทำไงพี่โทษที
อาสาล้างบ้านก็เตรียมตัวถ้าคุณสามารถเดินทางไปได้เองนะคุณไปเจอมูลที่กระจกเงาที่หาดใหญ่ครับเดี๋ยวคุณไปค้นจากหน้าเพจกระจกเงา แต่ว่าถ้าคุณเดินทางไม่ได้เองแล้วคุณจะเดินทางไปกับกระจกเงาคุณเตรียมตัวรับเตรียมตัวดูหน้าเพจกระจกเงาแล้วก็สมัครกันเข้ามา
โอเค โอเคทั้งหมดติดตามที่หน้าเพจมูลนิธิกระจกเงาไม่ว่าจะเป็นใครที่อาสามาอยู่หน้างานใครที่เป็น backup ที่ต้องการ
ใช่ครับ ใช่
off ต้องการแพ็คของแพ็คอะไรนี้เยอะเลยต้องใช้หรือใครที่อยากจะอาสาล้างบ้าน
ใช่หรือมีรถเดี๋ยวนี้อีกนิดนึงนิดนึงใครมีรถกระบะแล้วก็คิดว่าจะเป็นอาสามาช่วยทำพวกระบบโลจิสติกผมบอกไว้ก่อนนะ
ได้
สิ่งที่ผมขาดตอนนี้คือรถกระบะแล้วคนขับรถกระบะ
รถกระบะและคนขับรถกระบะเพื่อขนของลงไป
ถ้าคุณมีรถกระบะคุณไม่ต้องมาล้างบ้านหรอกคุณขับรถแค่ขับรถวิ่งขอไปมาเนี่ยงานเยอะมากเลย
โอเค อ่ะใครสนใจไม่ใช่ใครสนใจหรอกผมว่าทุกคนสนใจใครสามารถจะช่วยได้ช่วยด้านไหนได้ช่วยนะครับติดตามในเพจมูลนิธิกระจกเงาวันนี้หมดเวลาจริงพี่หนูลินเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีนะพี่ขอบคุณครับ
ครับ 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 ครับได้ครับขอบพระคุณมากที่ให้พื้นที่นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับพี่สมบัติบุญงามอนงค์ครับหมดเวลาครับรายการ Modern Market วันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ